รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการเดินวิ่ง Seeling สนามแข่งขันจันทบูรเกมค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ที่โรงเรียนนายอามพิทยาคมนายกล้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการเดินวิ่ง Seeling สนามแข่งขันจันทบูรเกมโดยมีข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการ ตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้จังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 มีนาคม 2558 โดยมีการแข่งขันกีฬาจำนวน 43 ชนิด ใช้สนามกีฬาใน 8 อำเภอของจังหวัด ซึ่งที่อำเภอนายอามได้มีสนามแข่งขันกีฬาอยู่ 2 ชนิด คือซอฟต์บอลและเบสบอล ทางนี้การจัดโครงการในวันนี้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์และประชาสัมพันธ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 ที่จังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพ เพื่อให้ประชาชนในอำเภอนายอามเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีนอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในเบื้องต้นของสนามที่จะใช้ในการแข่งขันและเพื่อสร้างเสริมสุขภาพอนามัยของผู้เข้าร่วมเดินวิ่งในครั้งนี้ด้วยค่ะ